รายการเรื่องเล่าก่อนนอน นำเสนอเรื่อง เครือเขาหลงกับพรานจอม ตอนที่สาม วันนี้พรานจอมและพรานโย่ง เดินกันตามปกติในป่า เพราะไม่ต้องคอยล่าสัตว์ป่าแล้ว ทั้งสองแกะรอยเท้าของพรานจันและพรานบวบ เดินวนอยู่ในป่าเกือบเที่ยง ทั้งสองพรานจอมและพรานโย่ง ก็ได้เห็นรอยเท้าของคน เป็นรอยเท้าสองคู่ที่เพิ่งเกิดขึ้นสักสองถึงสามวัน ที่คาดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของพรานที่หายไป จึงเดินแกะรอยตามไป รอยเท้าขาดขาดหายหาย เพราะเป็นหน้าแล้ง ส่วนใหญ่ดูรอยหญ้าที่โดนแหวก และกิ่งไม้ที่หัก และร่องรอยของต้นหญ้าที่ล้มไป เพราะโดนเหยียบย่ำ บางจุดของต้นหญ้าที่ยืนต้นตามปกติ แต่พรานจอมก็พอเดาร่องรอยได้ เพราะมีบางใบเท่านั้นที่หักหรืองอ ซึ่งจะต้องเป็นพรานที่มากประสบการณ์เท่านั้น จึงจะมีความละเอียด และสามารถแกะรอยเท้าได้ พรานจอมและพรานโย่ง เดินแกะรอยเท้าจนถึงห้าง ที่คาดว่าเป็นห้างที่พรานจันและพรานบวบได้ผูกไว้ ก่อนการหลงป่าไป พรานจอมมั่นใจแล้วว่า รอยเท้าที่แกะมาไม่ผิดแน่ เพราะมีพรานไม่กี่คนในหมู่บ้าน ที่ออกหายิงสัตว์ป่า ดูจากห้างที่ผูกไว้ ไม่น่าจะเกินสามวัน สังเกตจากเถาวัลย์ที่ใช้ผูกห้างนั้น พอมาถึงตรงนี้ก็เย็นมากแล้ว พรานจอมและพรานโย่งยังต้องการเสบียงอาหารที่ให้พลังงานในวันต่อไป คืนนี้ทั้งสองจะต้องนั่งห้างเพื่อล่าสัตว์ไปด้วย แต่ถ้าจะนั่งห้างเดิม ก็ยากที่จะมีสัตว์ป่าเดินผ่านมาอีก เพราะในคืนที่ป่าแตก เสียงกำปนาตดังสนั่นนั้น มันทำให้สัตว์ป่าไม่กล้าเข้ามาใกล้อีกหลายวัน จะมีหลงมาก็ส่วนน้อย ทั้งสอง พรานจอมและพรานโย่ง จึงเดินแกะรอยเท้าต่อ จนถึงเวลามืดค่ำ ทั้งสองนายพรานจึงผูกห้างใหม่ และห่างไกลออกไปจากห้างเก่า และในค่ำคืนนี้ ทั้งสองนายพราน พรานจอมและพรานโย่ง ก็ได้ทำหน้าที่นายพรานอีกครั้ง ในรุ่งเช้าของวันต่อมา ขณะที่เป็นเวรนั่งเฝ้ายามของพรานจอม ได้มีหมูป่าฝูงขนาดใหญ่ มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ รวมกันน่าจะได้สองฝูง แต่เป็นฝูงเดียว พรานจอมจึงเล็งกระสุนไปที่หมูป่าหนึ่งตัว หมูป่าตัวนั้น ตัวไม่ใหญ่มาก อายุประมาณสามเดือน ซึ่งหากินกันตามหลังฝูงของมัน ปัง กระสุนปืนหนึ่งนัดปลิดชีพหมูป่าตัวเล็กหนึ่งตัวทันที เสียงหมูป่าหลายตัวแตกตื่น ส่งเสียงอูดอีดก่อนจะรีบวิ่งหายลับสายตา ทิ้งไว้เพียงหมูป่าหนึ่งตัว ที่นอนแน่นิ่งไว้ และอาหารของพรานจอมและพรานโย่ง ก็คือเนื้อหมูป่าตัวเล็กตัวนั้น เมื่อกินอาหารเช้าเสร็จ พรานจอมก็นำเนื้อของหมูป่า ร่วมเดินทางไปด้วย เพื่อเป็นอาหารในมื้อต่อไป ทั้งสองเดินเท้าอยู่นานหลายชั่วโมง จนถึงเที่ยง พรานโย่ง ดูเถาวัลย์นั่นสิ พรานจอมพูดพร้อมทั้งชี้มือไปที่เครือชนิดหนึ่ง ที่โดนคนเหยียบย่ำอยู่ไม่ไกล ทั้งสองพรานได้พินิจพิเคราะห์อยู่นาน ก็รู้ว่าเครือชนิดนี้ก็คือ เครือเขาหลง ตัดมาที่พรานจันและพรานบวบ หลังจากที่พรานจันและพรานบวบ นอนอยู่บนห้างบริเวณนี้ถึงสองคืน แล้วทั้งสอง จึงตัดสินใจออกเดินเท้ากันอีกครั้ง และพรานทั้งสองก็ได้ทิ้งร่องรอย และสัญลักษณ์ไว้ เผื่อให้พรานที่ออกตามหามาเห็น พอเดินมาเรื่อยๆ ในทิศทางที่คาดว่าน่าจะเป็นทางออก ทั้งสองพราน พรานจันและพรานบวบ ก็ได้เห็นร่องรอยของคน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นร่องรอยของนายพราน ทั้งสองพรานแกะรอยเท้าไปเรื่อยๆ ก็เห็นร่องรอยเหมือนมีคนเหยียบย่ำประจำอย่างเนิ่นนาน และเหยียบย่ำอยู่หลายคน ทั้งสองเดินไปเรื่อยๆ ก็ได้ยินเสียงไก่ เดินเข้าไปอีก ก็เห็นรอยหญ้าที่ล้มลงจำนวนมาก เป็นรอยเหยียบที่คนใช้สัญจรจนกลายเป็นถนนเล็กๆ เอ๊ะ พรานจัน หรือว่าจะมีหมู่บ้านคน ใช่แล้วพรานบวบ ที่นี่มีหมู่บ้าน ทั้งสองดีใจ รีบเดินตามทางนั้นไป จนกระทั่งถึงหมู่บ้านขนาดใหญ่กลางป่า ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนา เห็นชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังขุดหลุมทำอะไรบางอย่างอยู่หลายคน ทั้งสองจึงเดินเข้าไปสอบถาม เพราะความที่ยังไม่ไว้ใจกลุ่มชาวบ้านนั้นนัก พรานบวบจึงตะโกนออกไปว่า พวกเราหลงป่ามา ช่วยพวกเราด้วย ชาวบ้านเกือบสิบคนหันมามองดู และพวกเขาก็ไม่ไว้ใจทั้งสองพรานนี้เช่นกัน ทั้งหมดถือปืนขึ้นเล็งมาหาคนทั้งสอง อย่า อย่ายิง พวกเราหลงป่ามา พรานบวบเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านสองถึงสามคน เดินเข้ามาหา และจับที่ก้นของพรานจันและพรานบวบ ไม่ใช่เสือสมิงไม่มีหาง หนึ่งในกลุ่มชาวบ้านได้เอ่ยขึ้น หลงป่ากันมาจริงๆหรือ ชายอาวุโสสุดเอ่ยถามขึ้น ใช่ พวกฉันออกล่าสัตว์กันตามปกติ แต่คราวนี้ พวกฉันเดินเข้ามาในป่าที่ลึกมาก เพราะป่าแถบเก่าที่เคยล่าสัตว์นั้นเหลือน้อยแล้ว เสียงของพรานจัน อืม งั้นส่งปืนมาให้พวกเราเพื่อความปลอดภัย พรานจันและพรานบวบรีบส่งปืนให้ ก่อนที่จะลุกขึ้นนั่ง เดินตามพวกเราทุกคนมา ผ่านมาที่นี่ จะเข้าไปในหมู่บ้านของพวกเรา จะต้องพาไปพบกับผู้นำก่อน ทั้งสองพรานผู้หลงป่า เดินตามกลุ่มชาวบ้านไปอย่างว่าง่าย ชายแปลกหน้าสองคน เมื่อเดินเข้าไปในหมู่บ้าน พวกเขาก็เห็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ บ้านเรือนปลูกไว้อย่างดีและแข็งแรง ดูทนทานกว่าหมู่บ้านของพวกเขาเยอะ และแล้ว คนกลุ่มใหญ่ก็ได้นำพาทั้งสองพราน ไปที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นบ้านที่หลังใหญ่ที่สุด ผู้เฒ่ากาลี ท่านผู้เฒ่าอยู่ไหม เออ ว่ายังไง มีคนแปลกหน้าหลงป่ามาผู้เฒ่า ลงมาคุยหน่อยเถอะ เออ ได้ ชั้นล่างของบ้านจะมีแคร่ไม้อยู่หน้าบ้าน เมื่อผู้เฒ่ากาลีลงมานั่งที่แคร่ ทั้งสองพรานจึงยกมือทั้งสองพนมขึ้น และได้เอ่ยพร้อมกันว่า พวกฉันไหว้จ้าผู้เฒ่า
พวกฉันไหว้จ้ะผู้เฒ่า
เออ เป็นยังไงมายังไง ถึงได้มาโผล่ที่หมู่บ้านของพวกเราละเหรอ พวกฉันออกล่าสัตว์ แล้วครั้งนี้อยากได้สัตว์ใหญ่ จึงเดินเข้าป่าลึก แล้วพวกเราสองคนก็หลงทางมา เดินมาเรื่อยๆก็เจอหมู่บ้านนี้แหละ หมู่บ้านของพวกเราตอนนี้ มีเสือสมิงอาละวาด คนแปลกหน้าจะเข้าออกหมู่บ้านของพวกเราต้องดูให้ดีเสียก่อน พวกท่านทั้งสอง มาจากหมู่บ้านอะไร และอยู่แถบไหน หมู่บ้านของพวกเราเป็นหมู่บ้านป่า นานทีคนในหมู่บ้านเราจะเข้าไปในเมืองพลวง หืม บรรพบุรุษของพวกเราก็ย้ายมาจากเมืองพลวง ไหนๆก็หลงกันเข้ามาแล้วนะ ช่วยหมู่บ้านของพวกเราปราบเสือสมิงจะได้ไหมล่ะ พวกเราทั้งสองเป็นนายพรานก็จริง แต่มีคาถาอาคมติดตัวเล็กน้อยเพียงเท่านั้น แต่ยังไง พวกฉันก็จะช่วยปราบเสือสมิงจ้ะ ดี ชื่อเสียงเรียงนามชื่ออะไรกันบ้าง ผู้เฒ่าการีเอ่ยถาม ฉันชื่อจัน ฉันชื่อบวบ เออดี งั้นให้สองหนุ่มนี้ไปพักบ้านของลุงทาก็แล้วกันนะ ได้ผู้เฒ่า เสียงของลุงทา พวกท่านทั้งสอง ไปพักกินข้าวกันก่อน เย็นวันนี้จึงค่อยออกมาประชุมกันอีกที อีกฝั่งของผืนป่า พรานจอมดูร่องรอยที่เหยียบเครือเขาหลงนั้น น่าจะเป็นร่องรอยเท้าของทั้งสองคู่ ก็คือพรานจันและพรานบวบ เพราะพวกเขาตามมาตลอดเส้นทางแล้ว จึงมั่นใจว่าเป็นร่องรอยของทั้งสองพรานที่หลงไป และทางเดียวที่จะช่วยพรานจันและพรานบวบออกมา ก็คือจะต้องข้ามผ่านเครือเขาหลงนี้ไป พรานจอมและพรานโยงมองหน้ากัน พรานจอมพยักหน้า สื่อเป็นในว่าจะต้องเสี่ยงข้ามผ่านเครือเขาหลงไป พรานโย่งพยักหน้ารับ ก็เป็นอันว่าทั้งสองพรานเดินข้ามเครือเขาหลงไป เมื่อทั้งสองพรานก้าวขาข้ามเครือเขาหลง บริเวณป่ารอบๆก็เปลี่ยนไปในทันที เป็นป่าที่ไม่คุ้นเคยอีกต่อไป แล้วเราจะเดินไปทางไหนก่อนดีพรานจอม เสียงของพรานโย่ง เราต้องออกเดินหาร่องรอยของพรานจันและพรานบวบให้เจอเสียก่อน เสียงของพรานจอม ผู้ชำนาญการเดินป่า และชำนาญด้านคาถาอาคมอย่างที่สุด มันไม่ง่ายเลยที่จะหาร่องรอยของคนที่หลงป่าในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ ทั้งสองพรานเดินหารอยเท้าของพรานที่หายไปอยู่นานสองชั่วโมงก็ไม่เจอ พรานจอมจึงเอ่ยขึ้นว่า เราควรพักกันบริเวณนี้ก่อนนะ พรานจอมพูดพร้อมทั้งชี้มือไปที่ต้นฉามช้าขนาดใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกมา พร้อมให้ร่มเงา และเหมาะกับการพักกลางป่าได้เป็นอย่างดี ทั้งสองนั่งก่อไฟย่างเนื้อหมูป่าอย่างง่าย ที่ทาเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว และกล้วยป่าที่ได้มาในระหว่างทาง เมื่อทั้งสองกินจนอิ่มท้อง และพักกันจนหายเหนื่อยแล้ว จึงนั่งลง พนมมือขึ้นไหว้ พร้อมกับท่องคาถาเบิกไพร พุทโธกันจะ กันจะพุทโธ อากาเสจะ ทีปังกโรมิ เมื่อท่องคาถาเสร็จ พรานจอมส่งสัญญาณเรียกพรานโย่ง ให้ยกเสบียงที่เหลือแล้วเดินตามเขาไป ทั้งสองเดินหาร่องรอยอยู่นานเกือบชั่วโมง พรานจอมจึงเห็นร่องรอยของสองคน จึงเดินตามและแกะรอยต่อไปในทันที โปรดติดตามตอนต่อไป